ตอนนี้ชิลีกำลังเผชิญกับภัยพิบัติครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ สิบสี่ ปี นับตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันสิบ นะครับ หลังจากเกิดไฟป่าเผาผลาญพื้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สร้างความเสียหายให้พื้นที่เป็นวงกว้าง ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตจากไฟป่าในครั้งนี้สูงกว่า หนึ่งร้อย คน และตัวเลขยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกครับ ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นถึงความเสียหายของอาคารบ้านเรือนประชาชนที่ถูกไฟไหม้ในภูมิภาคบาลปาราอิโซ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเฉพาะในพื้นที่นี้อย่างน้อยเกือบ ห้าสิบ คนนะครับ หน่วยงานด้านภัยพิบัติของชิลีระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตได้สะท้อนให้เห็นขอบเขตของไฟป่าที่ร้ายแรงที่สุดในรอบทศวรรษ ด้านชาวเมืองวีนาเดลมาเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อหาสัตว์เลี้ยงที่สูญหายไป ขณะที่บางส่วนก็พยายามหาสิ่งของที่ยังหลงเหลืออยู่ หลังจากไฟป่าได้เผาผลาญพื้นที่เป็นวงกว้าง
De un momento a otro bajó el fuego hacia el jardín botánico. Diez minutos ya teníamos el fuego encima. El humo, se puso todo el, el cielo negro, se oscureció todo. El viento parecía un huracán, era como estar en el infierno.
ความรุนแรงของไฟป่าในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบสอง คน และจำนวนผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้สูญหายอีกอย่างน้อย สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน เจ้าหน้าที่ระบุว่าไฟป่าปะทุขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่มีอุณหภูมิสูงเป็นประวัติการณ์บริเวณพื้นที่ตอนกลางของชิลี โดยช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญทำให้พื้นที่ตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้เผชิญกับภัยแล้งและอุณหภูมิสูง ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า ขณะที่อุปสรรคสำคัญของการควบคุมไฟป่าก็คืออุณหภูมิที่สูงผิดปกติ ความชื้นต่ำและกระแสลมแรงครับ ไฟป่าได้เผาผลาญพื้นที่ไปแล้วกว่า ห้าหมื่น ไร่ สร้างความเสียหายให้บ้านเรือนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน หลัง ขณะที่รายงานจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ชี้ว่าไฟป่ารุนแรงจะเพิ่มขึ้นร้อยละสิบสี่ ภายในปี สองพันสามสิบ และตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามสิบ ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยครับ